สวัสดีจ้าพ่อกับยายเย็นอีกแล้ววันนี้สิพามาแกงไก่เด้อจ้าเด้อ แกงไก่
ได้น้ำไม่สมบ่
เออ เออแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อจ้าหน่อไม้ส้มยายเย็นที่เฮ็ดไอ้งวดก่อนนั่นแหละอ่า
มันเป็นเร็วใช่ปะ
มีน้ำ เอาเดือนเดือนกว่าแล้วเนาะ เออ ถ้าผู้ใดติดตามยายเย็นก็สิรู้เด้อจ้าเด้อมียายเย็นเฮ็ดคลิปหน่อไม้ส้มอยู่เป็นแล้วจ้าเนี่ยส้มแล้ว มีหน่อไม้ส้มแล้วก็มีไก่ มีใบแมงลัก อีตูลาวเฮานี่ล่ะจ้ะแล้วก็มีปลาร้าแล้วก็มีพริก พริกก็มีตำพริกตำตะไคร้ กระเทียมหัวหอมใบมะกรูดใส่นำกันเด้อจ้ะ ง่ายๆแต่ว่าแกงแกงหน่อไม้ส้มบางคนเขาก็บ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเด้อแล้วแต่ชอบไผชอบมันเนาะอ่า เราไปแกงกันเลย
ต้องเอฟเพชรอะน้ำไม่ส้ม
อืม
อ้าวน้ำปลาแดกโคตรเลยแล้วกระดูก
เหยาะ
เออ ต้มส้มไก่ข้อกับโคเด้
หึ
ต้มส้มไก่ข้อกับขัวเด้
เด้อ
จ้ะ
เออ
และแล้วก็ไอ้เครื่องเฮาเครื่องไอ้เครื่องใส่เป็นข่าตะไคร้ข้อกับขัวมันหอม
อืมมันจัง
แล้วมันต้มมันจังหอม
มันจังหอมเนาะ
ต้มส้มบ้านเฮาน่ะแม่นายเย็น
อืม
โอ้ยเจ้าอยากกันละ แล้วโจรมันแม่นายเย็นเนี่ยมันกินข้าวงอบงอบนี่แม่
อืม กินมาลงว่าติ
เจ้า กินมาลงเลย โอ้ยมันก็หาชีวิตมันเนาะ
อืมแล้วจ้าเราก็คั่วไก่ใส่พริกแกงกันเนาะ ให้ไก่สุกจัก หน่อยก่อน
ต้องเอาน้ำแม่ส้มมาขัวใส่
แล้วก็จะเอาหน่อไม้ส้มมาคั่วใส่ อ่า
แกงไก่ค่ะก่อน จะได้หอม หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มคั่วใส่
อ่า มีหอมแดงพร้อมด้วยจ้ะหอมแดง ทุบๆจักหน่อย
บางคนเขาสิมีโคเนาะเขาสิแกงเลยมันสิข้าวเนาะนะก็เห็นเนาะ
เออ เขาก็สิต้มเขาก็สิใส่เลยติ อ่าเขาก็เติมน้ำแล้วจ้ะใส่น้ำใส่น้ำพอท่วม แต่ว่าก็แล้วแต่ไผมักน้ำหน่อยน้ำหลายล่ะแล้วก็รอ
ใส่น้ำซ้ำนี่ล่ะ
รอให้มันน้ำมันเดือด เดือดแล้วจ้า อ่าใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยนะจ้ะ
สีสันก็น่ากินบัดนี้
บางคนบางคนเขาก็บ่ใส่บ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อแล้วแต่มักอันเนี้ยอืม หน่อไม้ส้มเราก็เฮ็ดเองกินเองเด้อจ้า
ผักลงเลย อย่าให้ผักเหลืองเด้อ อย่าให้กับปิดเลย
นี่เด้อจ้าสุกแล้ว ซิมตามใจชอบเลยจ้าจะเอารสใด มาเด้อจ้าแกงไก่สุกแล้ว แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่อันนี้หมกปลาซิว หมกปลาซิวจ้า แจ่วปลาร้าผักมื้อนี้ก็บ่มีผักหยังหลายดอกมื้อนี้มีผักอันเก่านี่ล่ะบักแข้งขมหน่อไม้บักถั่วเฮา กับกองข้าวนะจ้า มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน มากินข้าวกับยายเย็นเด้อ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเย็นเด้อจ้าเด้อ ยายเย็นขอตัวกินข้าวก่อน สวัสดีจ้า